ขอให้ลุงตู่ลาออกได้ไหมอ่ะให้ลาออกให้ได้นี่เพราะว่าตอนนี้น่ะเศรษฐกิจมันไม่ดีลูกหลานมาจากกรุงเทพมาจากทำงานกรุงเทพมาแทนที่จะมีเงินไม่มีเงินให้ยายเลยเนี่ย
โอ้ ทำไมอ่ะ อ้าวครับ
แทนมาขอค่ารถจากยายอีกแล้วยายไปหาที่ไหนให้เนี่ย ฮะ ตอนนี้แกบริหารประเทศไม่เป็นก็ให้คนอื่นออกให้คนอื่นเป็นได้ไหมเนี่ย
ครับ
ให้คนอื่นมาเป็นได้ไหมเนี่ยอย่าเป็นคนเดียวล่ะ
อ๋อนี่ที่อยากข
อ๋อเองเออเองอ๋อเองเออเองกายกมือเองอะไรเองหมดเลยเนี่ย
อปีใหม่เนี่ย ขอปีใหม่นี้อยากขอ
ยายนี่โมโหจริงๆเลย
ครับ
จริงๆเลย
ครับ
ถ้าลาออกได้จริงๆโอ้ป้าดีใจอะไรก็ไม่ต้องกินข้าวอะไรก็ไม่ต้องกินดีใจให้แกลาออกให้ได้นะลา
เอา
Oh my god.
ออกให้ได้ตอนนี้นะป้าขออย่างเดียวขอให้ลาออกเนี่ย
โอ้แสดงว่าป้า
มีพวกไอ้สวสไอ้สวงสวอะไรก็ให้มันออกให้หมดเลย
โอ้ เหมือนสุดจะทนแล้วเนาะ
ให้คนอื่นสุดจะทนสุดฤทธิ์สุดเดชแล้วเบื่อหน้าด้านหน้าทนจังแล้วนายก
โอ้
Oh my god.
เนี่ย ทำไมหน้าด้านหน้าทนจังเนี่ยอยู่ไปทำไมอยู่ไปถึงไหนเนี่ย
ครับ อืม
ตอนนี้ บ้านเมืองล่มจมไปแล้วเนี่ยไอ้พวกสวไอ้ขี้โกงทั้งหลายนะให้ลาออกไปเลยเขาชนะแล้วก็มาเป็นเองเออเองอเองยกมือเองไม่มีมาตั้งแต่เกิดมาจากท้องพ่อท้องแม่เพิ่งเห็นนี่แหละไม่เคยพบเคยเห็นเพิ่งเห็นนี่แหละ
Oh my god.
นี่มะม่วงเยอะแยะเลยนี่ขายก็ขายไม่ได้เศรษฐกิจไม่ดีเนี่ย มะม่วงมีขายไม่ได้นี่เขาจะเก็บภาษีไหมเนี่ยใจก็กลัวเหมือนกันไม่กล้าเก็บขายเนี่ยขายก็ขายไม่ได้เนี่ยกลัวเก็บภาษีเนี่ย เยอะแยะเลยนี่มะม่วงเนี่ยขายได้ที่ไหนล่ะไม่มีใครซื้อไม่มีใครมีเงินเนี่ย